สุตตมยญาณ คือปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว มีข้อความในอรรถกถาสุตตมยญาณุเทศ อธิบายความหมายโดยสรุปของคำว่าสุตตมยญาณดังต่อไปนี้
ชื่อว่าโสตาวทาน คือการทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว เพราะอัตถว่าทรงไว้กำหนดไว้ ตั้งไว้ด้วยโสตะนั้น อันเป็นเหตุ หรือเป็นเครื่องกระทำ โสตาวทานนั้นคืออะไร คือสุตตะ เป็นธรรมชาติที่รู้แจ้ง กำหนดได้โดยครรลองแห่งโสตทวาร ชื่อว่าสุตตะ ดุจในพระบาลีเป็นต้นว่า เป็นผู้สดับมาก เป็นผู้ทรงสุตตะ เป็นผู้สั่งสมสุตตะ สุตตะนั้น ในที่นี้ท่านกล่าวว่า โสตาวทาน ปัญญาที่เป็นไปในสุตตะ กล่าวคือ โสตาวทานนั้น ชื่อว่า ปัญญาในการทรงจำธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว โสตาวทาเนปัญญา ก็คำว่าปัญญา ได้แก่ ปัญญา ด้วยอรรถว่าเป็นเครื่องทำให้รู้ชัด กล่าวคือ เป็นเครื่องทำอรรถะนั้นๆให้ปรากฏ อีกอย่างหนึ่ง ธรรมชาติใดย่อมรู้ธรรมทั้งหลายโดยประการนั้นๆ คือโดยอนิจจลักษณะเป็นต้น เพราะเหตุนั้น ธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าปัญญา คำว่าสุตตมยญาณ ความว่าปัญญานี้ใด ปรารภสัทธรรมที่ได้ยินแล้ว ที่รู้แล้ว ที่ทรงจำไว้ได้แล้ว กระทำให้เป็นอารมณ์ เป็นไปแล้วในครั้งแรก และครั้งต่อๆมา ปัญญานั้น ท่านกล่าวว่าสุตตมยญาณ อธิบายว่า ญาณที่สำเร็จแล้วแต่การฟัง ก็ชื่อว่าญาณ มีการแทงตลอดสภาวะเป็นลักษณะ หรือมีการแทงตลอดอย่างไม่ผิดพลาดเป็นลักษณะ เหมือนการยิงลูกศร อันนายขมังธนูผู้ชาญฉลาดยิงไปแล้วฉะนั้น มีการส่องซึ่งอารมณ์เป็นลักษณะ เหมือนดวงประทีปส่องสว่างฉะนั้น มีความไม่หลงเป็นปัจจุปฐาน เหมือนผู้ชำนาญทางในป่าฉะนั้น มีสมาธิเป็นปทัฏฐาน ตามพระบาลีว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีใจตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ตามเป็นจริง ก็ในลักษณะเป็นต้น พึงทราบว่า สภาวะก็ดี สามัญญะก็ดี ชื่อว่าลักษณะ กิจก็ดี สมบัติก็ดี ชื่อว่ารัสสะ อาการที่ปรากฏก็ดี ผลก็ดี ชื่อว่าปัจจุปฐาน เหตุใกล้ ชื่อว่าปทัฏฐาน
จากข้อความตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ คำว่าญาณะก็คือความรู้แจ้ง หรือปัญญาการรู้ทั่ว ปัญญาความรู้แจ้งหรือรู้ทั่ว ในสภาวธรรมที่เป็นจริง ที่เกิดขึ้นปรากฏในแต่ละขณะในแต่ละทางทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ คือรู้ทั่วทุกทางรู้ทั่วทุกๆขณะ คือเข้าใจในทุกๆทางเข้าใจในทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไปนั้น ว่าเป็นความจริงเช่นนั้นคือเป็นธรรมะทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งหมดไม่เหลืออยู่ นั่นก็คือนามรูปนั่นเองที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ ทั้งการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ทั้งหมดนั้นเมื่อเกิดและดับ เมื่อดับแล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เพราะการเกิดและดับไม่คงที่อยู่อย่างเก่านั้นจึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน จึงว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา ทุกสรรพสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ในแต่ละขณะที่นามรูปเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นแล้วต้องดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเหลืออยู่อีก เกิดขึ้นใหม่อีกก็ดับอีกว่างเปล่าอีกเป็นเช่นนี้อยู่ตลอดไปเป็นเช่นนี้อยู่ทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไป นั่นก็คือในแต่ละขณะนั้นเมื่อเกิดแล้วดับย่อมว่างเปล่าเกิดแล้วดับย่อมว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา ความจริงนี้ก็เป็นเช่นนี้ความจริงนี้เรียกว่าธรรมะ นามรูปของทุกๆคนที่เกิดมาในโลกนี้ หรือของทุกสรรพสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ก็เป็นเช่นนี้ เสมอเหมือนกันหมดเช่นนี้ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์ ไม่มีใครที่จะมีอำนาจเหนือกว่าการเกิดดับ มีแต่ความเป็นอนัตตาสภาวะเช่นนี้ซึ่งเรียกว่าสภาวะความเป็นจริงหรือสภาวะที่เป็นธรรมะ นามรูปของทุกๆคนเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเช่นนี้เสมอเหมือนอย่างนี้ทั้งหมด ฉะนั้นไม่ว่านามรูปจะเป็นนามรูปของเรา ที่เป็นตัวตนของเรา เป็นของคนอื่นสัตว์อื่นหรือเป็นตัวตนของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นก็เสมอเหมือนกันเช่นนี้คือเกิดและดับ เมื่อดับแล้วย่อมว่างเปล่า นามรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมดับไปเช่นนี้ เป็นธรรมะ ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาฉะนั้นนามรูปไม่ว่าจะเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา นามรูปที่เป็นของบุคคลอื่นสัตว์อื่น ที่เป็นบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นที่เป็นตัวตนของบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ก็เป็นอนัตตาเช่นเดียวกัน ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงอย่างนี้ เรียกว่าญาณะหรือเรียกว่าปัญญา หรือเรียกว่าความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ ตัวของเราทั้งหมดก็เป็นธรรมะ ตัวของบุคคลอื่นทั้งหมดก็เป็นธรรมะ สัตว์อื่นก็เป็นธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างนี้ คือเกิดขึ้นและดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก เมื่อเกิดขึ้นใหม่ก็ดับใหม่อีก เมื่อดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้ว ย่อมว่างเปล่า ย่อมเป็นอนัตตา ญาณะหรือปัญญาหรือความเข้าใจอันนี้ จะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ย่อมเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน คือก่อนที่จะได้ฟังนั้น ก็เข้าใจว่าตัวของเราเป็นของของเรา เป็นเรา เป็นตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ดับไป เป็นสิ่งที่เป็นสุข เป็นสิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน และเป็นเช่นนี้ตลอดไป แต่เมื่อได้ฟังความจริงคือได้ฟังพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงแสดงธรรม ทรงแสดงความจริงว่าทั้งนามรูปที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นกายของเรา นามรูปที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา นามรูปที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรา เป็นของสัตว์ของบุคคล เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น แท้ที่จริงแล้วก็ว่างเปล่าประดุจอากาศ เพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากว่าเกิดและดับ เพราะเกิดและดับแปรเปลี่ยนไปจากเดิมนั้น ไม่กลับมาอีกเลย ไม่เหลืออยู่เลย ไม่มีอีกแล้ว สภาวะที่เป็นจริง สภาวะที่ว่างเปล่า สภาวะที่ไม่มีอยู่แล้ว พอเกิดและดับนั้น เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อเกิดแล้วดับแล้วนั้นย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งเรียกว่าทุกขะ และเกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วไม่คงที่อย่างเดิมแล้วไม่กลับมาอีกแล้วย่อมเป็นอนัตตา ท่านเรียกว่าสามัญลักษณะคือเป็นสภาวะธรรมที่เป็นเช่นนี้ แม้จะเรียกว่านามรูปที่เกิดดับ แม้จะเรียกว่านามรูปแปรเปลี่ยนไปจากเดิม แม้จะเรียกว่านามรูปเป็นอนัตตา ก็เข้าใจได้ว่านี่เป็นชื่อของธรรมะ นี่เป็นสมมุติสัจจะคือจริงโดยสมมุติ แต่สิ่งที่ชื่อของธรรมะหรือสมมุติเหล่านี้ห่อหุ้มอยู่นั้นเป็นสภาวะที่มีจริงที่ไม่มีชื่อ ซึ่งเรียกว่าปรมัตถสัจจะคือความเป็นจริงโดยความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ไม่มีชื่อ แต่มีสภาวะเป็นเช่นนั้น จะเรียกชื่อก็ตาม ไม่เรียกชื่อก็ตาม จะรู้ก็ตาม จะไม่รู้ก็ตาม ก็เป็นเช่นนั้น เช่นไฟเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การดับไปของไฟที่ไม่เหลืออยู่นั้น มีสภาวะเป็นเช่นไร ไม่ต้องพูดว่าไฟดับ ไม่ต้องพูดว่าไฟไม่เหลืออยู่ ไม่ต้องพูดว่าไฟไม่มีแล้ว ไม่ต้องพูดว่าไฟหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว สภาวะที่ไม่เหลืออยู่นั้นเป็นเช่นไร การเกิดและการดับ การที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อดับแล้ว และที่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะเกิดและดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนั้นก็เป็นเช่นนั้น สภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้น เรียกว่าสภาวะธรรม ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เป็นความเข้าใจเนื่องจากการได้ยินได้ฟัง เนื่องจากการฟังแล้วและฟังอีก เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ทรงจำไว้ได้แล้วก็พิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความเข้าใจได้ตามลำดับ ท่านจึงเรียกว่าปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟัง แต่ปัญญาหรือความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้ไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ หรือไม่สามารถที่จะละคลายกิเลสได้ เป็นเพียงปัญญาที่เกิดขึ้นในขั้นของการได้ยินได้ฟังเท่านั้น คือทำให้เข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน และสิ่งที่ฟังมาแล้วยังไม่เข้าใจเมื่อฟังอีกก็เข้าใจเพิ่มขึ้น เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการฟัง เป็นการบรรเทาความสงสัยที่มีอยู่เดิมให้หมดไป แต่ปัญญาหรือความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังนี้ ก็เป็นสิ่งที่มีอุปการะเกื้อหนุนให้ปัญญาหรือความเข้าใจในระดับสูงขึ้นได้ตามลำดับ เป็นองคุณในเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความเข้าใจถูกความเห็นถูก มีความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้ง นำไปสู่การอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นได้ตามลำดับ ในขั้นของสติระลึกรู้สภาพธรรมที่ปรากฏในแต่ละขณะในแต่ละทางตามความเป็นจริง ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ในแต่ละทางเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด แม้สภาวะที่รู้อารมณ์ที่ปรากฏนั้นที่เรียกว่าจิตก็ดี เรียกว่าวิญญาณก็ดี ที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์ในแต่ละทางนั้นก็เช่นเดียวกันก็เป็นเพียงสักแต่ว่า รู้ก็เป็นเพียงสักแต่ว่ารู้เท่านั้นไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆในสิ่งที่รู้เลย คือเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเท่านั้น ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็สักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดเท่านั้น ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคล ไม่ได้เป็นตัวตนใดๆทั้งสิ้น และสภาพรู้ คือการเห็นก็ดีได้กลิ่นก็ดีเป็นต้นนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไป เมื่อดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าได้ ก็ไม่สามารถที่จะยังคงเป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เลยจึงเป็นอนัตตา คือเป็นธรรมะเป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้นเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ในแต่ละขณะที่เกิดและดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปในแต่ละทาง ซึ่งเป็นไปตามปกติในชีวิตประจำวัน ล้วนแต่เป็นธรรมะเช่นนี้ ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วเช่นนี้ เมื่อเกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกรู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งที่เรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณ จนสามารถประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง โลกุตตรปัญญา หรือที่เรียกว่าโลกุตตรมรรคก็เกิดขึ้นได้ตามลำดับ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคได้ในที่สุด ปัญญาหรือความเข้าใจที่เกิดขึ้นสามารถดับความไม่รู้ ดับความไม่เข้าใจได้ตามลำดับของความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าตามลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น ก็เนื่องมาจากสุตตมยญาณปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังพระธรรมเป็นเบื้องต้นนั่นเอง การได้ยินได้ฟังนี้เป็นองคุณเบื้องต้นที่จะนำไปสู่การประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง หรือเป็นคุณสมบัติที่จะนำไปสู่การบรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลได้ตามลำดับ การฟังนี้ท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญแห่งปัญญา อันประกอบไปด้วยสัพพุริสังเสวะคบท่านที่เป็นสัพปุรุษ สัพปุรุษคือบุรุษผู้ที่บรรลุถึงความสงบคือดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้น ซึ่งเป็นสัพปุรุษสูงสุดนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้น จักเป็นศาสดาหรือเป็นพระพุทธเจ้าแทนพระองค์หลังจากที่พระองค์ทรงปรินิพพานแล้ว เมื่อได้ฟังพระธรรมนั่นก็คือเป็นการคบพระพุทธเจ้า คือคบสัพปุรุษสูงสุด การฟังพระธรรมท่านเรียกว่าธรรมัสสวนะ ฟังพระธรรมโดยเคารพก็คือฟังด้วยความตั้งใจ ฟังด้วยความสนใจที่จะทรงจำเนื้อความแห่งพระธรรมที่ท่านแสดงแล้วนั้น และพิจารณาไตร่ตรองเนื้อความแห่งพระธรรมที่ได้ฟังมาแล้วนั้นท่านเรียกว่า โยนิโสมนสิการ เมื่อฟังบ่อยๆเมื่อพิจารณาไตร่ตรองบ่อยๆก็เกิดความรู้ความเข้าใจในสภาวะที่เป็นจริงนั้นคือเข้าใจในสภาพธรรมที่เป็นจริง ที่ปรากฏในแต่ละขณะในแต่ละทางนั้นที่ปรากฏในปัจจุบัน โดยเกิดความรู้เกิดความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นปรากฏแล้วก็ดับไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วเพราะเกิดแล้วดับนั้น นั่นก็คือสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ และการได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดในแต่ละขณะในแต่ละทางที่ปรากฏ เป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นจำเพาะในแต่ละทางคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งนั้น คือเป็นธรรมะได้แก่สภาพที่เป็นจริงโดยไม่มีชื่อก็คือว่างเปล่า ว่างเปล่าว่างเปล่าแล้วก็ว่างเปล่าเพราะเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับในแต่ละขณะในแต่ละทาง เข้าใจในสภาพที่เกิดแล้วดับนั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่นั้นว่าเป็นเช่นนั้นเป็นธรรมะอย่างนั้นเป็นความจริงอย่างนั้น ท่านเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติ คือปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้ว ก็หมายความว่า สิ่งใดที่ปรากฏเฉพาะคำว่าปฏิปติแปลว่าปรากฏเฉพาะ คือเกิดขึ้นปรากฏเฉพาะแต่ละขณะในแต่ละทางเช่นการเห็น ในขณะที่เห็นก็มีนามและรูปเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ว่างเปล่าแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะว่างเปล่าและแปรเปลี่ยนไปจากเดิมนั้นจึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทั้งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน คือปฏิปติ สิ่งใดที่ปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะในแต่ละทางแต่ละทางนั้นก็เป็นเช่นนั้นคือว่างเปล่า ไม่ใช่ตัวตนเนื่องจากเกิดและดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว เมื่อเข้าใจว่าเป็นธรรมะเช่นนี้ท่านเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติคือปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม คือเกิดความรู้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกได้ในระดับใด ความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้นก็ดับความไม่รู้ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดให้หมดไปได้ตามลำดับของความรู้ตามลำดับของความเข้าใจที่เกิดขึ้นนั้น การระลึกรู้ว่าเป็นสภาพธรรมเป็นสักแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปในแต่ละทางนี้ การระลึกรู้นี้ท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน หรือเรียกว่าสติสัมปชัญญะเกิดขึ้น รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะเป็นธรรมะไม่มีเรา เมื่อสติปัฏฐานเกิดขึ้นเป็นความรู้ความเข้าใจที่มีกำลัง ก็จะทำให้รู้และเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามลำดับได้ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณตามที่ได้กล่าวมาแล้ว การอบรมเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นได้ตามลำดับนี้ก็เนื่องมาจากสุตตมยญาณ คือปัญญาเกิดขึ้นจากการฟังพระธรรมที่เรียกว่าสุตตมยญาณนั่นเอง